มาร่วมงานแต่งปอยตรีชฎาค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ เมื่อที่ผ่านมานี้สาวปอยตรีชฎาและหนุ่มโอ๊คซึ่งก็ต้องบอกว่ามีงานมงคลสมรสที่เป็นอีกหนึ่งความรักที่หลายคนไปแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเลยค่ะสำหรับสาวปอยกับโอ๊คนั้นโอ๊คเขาเป็นทายาทร้านอาหารดัง และโฮมสเตย์สุดชิคของเมืองภูเก็ตกันเลยแหละค่ะ ในวันที่ 1 มีนาคมที่ผ่านมานี้ควงคู่กันเข้าสู่ประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สวมใส่เครื่องประดับทองคำและเพชรพลอยโบราณ รวมถึงมงกุฎดอกไม้ ซึ่งเป็นการขึ้นมือจากทองคำแท้ทั้งหมดค่ะ งดงามมากๆ และในวันนี้วันที่ 2 มีนาคมก็ได้ฉลองงานวิวาห์สุดชื่นมื่นไปแล้วนะคะ โดยปอยและโอ๊คก็มาในชุดสีขาว บรรยากาศภายในงานล่าสุดสาวคนนี้ก็ไปค่ะ นั่นก็คืออั้มพัชราภาไปร่วมแสดงความยินดีกับบ่าวสาวในฐานะเพื่อนเจ้าสาวกันด้วย อยู่ในลุคชุดสีเดรสสีน้ำตาล ผ้าซีทรูสวยสะดุดตา หรูหราแต่งง่าย และอีกหนึ่งคนที่ไปและถูกพูดถึงมากๆ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ นั่นก็คือมาดามแป้ง งานนี้ต้องบอกเลยว่าสร้างความเซอร์ไพรส์ให้ทั้งงานกันเลย จะเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ